สวัสดีครับ วันนี้มี เรื่องหงุดหงิดใจนะ ต้องทำคลิป ปกติเนี่ยผมจะไม่ทำคลิปที่เป็นกระแสเท่าไหร่นะ แต่ว่าวันนี้ทนไม่ไหวแล้วจริงๆ ทนไม่ไหวจริงๆ ไอ้กระแสคลิปที่บอกว่าผ่อนบ้านเป็นประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตัดต้นแค่ ห้า บาท โอ้โห เป็นอะไรที่ เป็น เขาเรียกว่า เป็น เป็นโซเชียล เขาเรียกว่าเป็น ผมไม่แน่ใจเป็นโพสต์ เป็นโพสต์ใช่ไหม เป็น มันเป็นไวรัลมากเลย คือแบบ โอ้โห คนวิพากษ์วิจารณ์กันทั่วทุกวงการ ตอนแรกก็ตัดสินใจว่า เฮ้ย ปล่อยมันไป ขี้เกียจอธิบาย อธิบายแล้วปวดหัว หงุดหงิด นะ ทำไมถึงต้องหงุดหงิด เพราะว่า เฮ้ย คนมันไม่รู้เรื่องกันขนาดนั้นเลยเหรอวะ คือวิจารณ์อะไรกันแบบ โทษนะฮะ คือแบบไม่มีความรู้ ไม่มี ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ตอนแรกก็กะว่าจะเฉยๆนะ แต่ปรากฏว่าวันนี้ไปอ่านข่าวแวบๆนะ คุณเศรษฐาแกก็ดันไปเล่นประเด็นนี้อีกนะ ทั้งที่แกก็เคยเป็นผู้บริหารแสนสิริก็น่าจะเข้าใจอยู่นะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าไอ้ที่บอกว่า เอ่อ ผ่อนบ้าน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ตัดต้นแค่ ห้า บาทเนี่ย หลายคนบอก โอ้โห เมื่อไหร่มันจะหมด มันจะหมดหนี้นะฮะ โอ้ วิพากษ์วิจารณ์กันมั่วซั่ว ไม่รู้เรื่อง นะฮะ วันนี้จะมาอธิบายให้ฟัง วันนี้บอกเลยว่าทุกครั้งเนี่ยผมไม่เคยมาทั้ง มา มานั่งทำแบบ Presentation แล้ววันนี้นั่งทำ Presentation ให้เลยนะ แต่มันก็ไม่ยากหรอก ผมขี้เกียจทำ วันนี้ทำเลย เดี๋ยวไปดูกัน จะอธิบายให้ฟังว่าทำไมผมถึงต้องหงุดหงิด เพราะไม่รู้เรื่องกันเลยจริงๆนะครับ คนรู้เรื่องต้องขออภัย คนไม่รู้เรื่องมาฟัง จะได้รู้เรื่อง จะได้เลิกกลัว จะได้เลิก คือต่างคนต่างไม่รู้เรื่อง ก็เข้าไปคอมเมนต์ ไปโพสต์กัน บ้าบอคอแตก นะ เรียกว่าคนไม่รู้เรื่อง คนไม่รู้เรื่องนั่งคุยกันอะ คือเหมือนเราไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอะ ไอ้โต๊ะข้างๆแม่งไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้เรื่อง แม่งนั่งคุยกัน เราก็แบบคันปากชิบหายเลย แม่งเอ้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะมาบอกให้ว่าเพราะอะไรนะครับ ติดตามกันครับอ่ะนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าคลิปนี้นะมันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ขออนุญาตแชร์หน้าจอนิดนึงนะ แชร์หน้าจอหน่อย เอ่อ โอเค ขึ้นไหม อ่ะ นี่ <coughs> เฮ้ย ปกติผมไม่ค่อยทำนะ ทำสักที อ่ะ นี่นะฮะ อันนี้คือ โทษที <laughs> เพิ่งทานข้าวอิ่ม อันนี้คือ <coughs> ภาพที่ผมแคปมานะ ยอดชำระ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท <coughs> เงินต้น ห้า บาท ห้าบาทห้าสิบ ดอกเบี้ย หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บาท นะ เงินต้นคงเหลือ เห็นไหม เงินต้นคงเหลือ สองล้านหนึ่ง เพื่อนๆดูแล้วบางคนไม่รู้เรื่องอะ โอ้โห ธนาคารทำไมมันถึงเอาเปรียบประชาชนอย่างนี้นะ ผ่อนไปกี่ปีกี่ชาติเนี่ย โอ้โห ดอกเบี้ยกินหมดนะฮะ คือ คือไม่รู้เรื่องเลยเลย <laughs> เอาเป็นว่า อ่ะ ผมจะสืบสาวราวเรื่องจากแค่สลิป สลิปโอนเงินสลิปนี้นะฮะ สลิปชำระหนี้สลิปเนี้ย ผมจะสืบสาวราวเรื่องให้ฟังว่า นะ มันจะไปยังไงต่อนะครับ ตามผมมา อ่า กดเครื่องคิดเลขด้วยก็ดี เอามือถือเข้ามากดเครื่องคิดเลขตามนะ อ่ะ <coughs> นะ ไปดูกัน อ่ะ จ่ายหนี้บ้านนะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ตัดดอกเบี้ยไป หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบสี่ บาท เศษสตางค์ตัดไปแล้วกัน ที่เงินต้น สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท อ่า นะ จำตัวเลขนี้ดี ดอกเบี้ย หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบสี่ เงินต้น สองล้านหนึ่งหมื่นสี่พัน เอ้ย สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท อยากรู้ว่าตอนเนี้ย ไอ้คนเนี้ย ไอ้คนที่มันผ่อนบ้านเนี่ย มันโดนดอกเบี้ยเท่าไหร่ แพงวะ โอ้โห คนโวยวาย โอ้โห ดอกเบี้ยมหาโหด โหดเหลือเกิน ดอกเบี้ยโคตรโหด <laughs> อ่ะ อยากรู้ไหมว่าตอนเนี้ย ไอ้คนเนี้ย มันโดนดอกเบี้ยเท่าไหร่ อ่า คิดยังไง ผมคิดจากหยาบๆ คิดหยาบๆ แบบไม่ต้องละเอียด แต่ตัวเลขออกมาใกล้เคียง ดอกเบี้ยที่เขาเสียคือ หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบสี่ บาท ถูกไหมฮะ ถูกไหม อ่า ตามสลิปเมื่อกี้ ดอกเบี้ยที่เขาเสีย หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบสี่ บาท เอา สิบสอง คูณเข้าไปเลยครับ สิบสอง คืน สิบสอง คืออะไรฮะ สิบสอง เดือนฮะ หนึ่งปีไง หนึ่งเดือนเสียเท่านี้ ถ้าหนึ่งปีเสียเท่าไหร่ คูณเข้าไป คูณเข้าไปก็ได้ดอก ดอกเบี้ยทั้งหมดครบในรอบหนึ่งปี สมมุติถ้าต้นมันไม่ลดเลยเนี่ย หนึ่งปี หนึ่งปีเนี่ยดอกเบี้ย หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาท นะ ดอกเบี้ยที่ต้องเสียเนี่ยนะ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาท อยากรู้ว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ นี่ไม่ค่อยได้ทำ <laughs> นานๆทำที ปกติให้ลูกน้องทำ นี่วันนี้หงุดหงิดทำเองเลย เอา หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาทตั้ง ที่เมื่อกี้เราคิดมาได้ หารด้วยเงินต้นฮะ เงินต้น สองร้อย เอ้ย ตัวที่เบลอ สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท เอาดอกเบี้ยทั้งปีนะ ดอกเบี้ยทั้งปีจากไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเดือนเดียวเนี่ยเอาคูณสิบสองเนี่ยดอกเบี้ยทั้งปี อันนี้เงินต้น สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท แล้วก็ได้เท่าไหร่คูณร้อยกลับเข้าไป มันก็จะเท่ากับว่าไอ้คนเนี้ย มันคิดมันโดนคิดดอกเบี้ย หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แพงไหมเนี่ย หลายคนบอกเถียงอีกแพง ดอกเบี้ยบ้านเขาผ่อนกัน สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ มึงอย่ามามั่วนะ ดอกเบี้ยบ้านผ่อนกัน สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ มันเฉพาะแค่ช่วง สองถึงสาม ปีแรก เข้าใจไหม เข้าใจไหม นะ อ่ะ สรุปนะ ไอ้คนเนี้ย มันโดนดอกเบี้ย หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมดยังเนี่ย อ่ะ โอเค เดี๋ยว ก่อนจะไปตรงนี้ผมออกไปนิดนึงก่อน นะ ไอคนนี้นะ มันโดนดอกเบี้ย หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ รู้แล้วนะ อ้าว ทีนี้เรามาดูหน้านี้กัน มาต่อ มาดูเว็บไซต์ของ ดี ดี property dot com นะฮะ นะ ผมจะให้ดูนะ นี่คืออัตราดอกเบี้ยประจำเดือนพฤศจิกา สองห้าหกหก เห็นไหม พฤศจิกา สองห้าหกหก อ่ะ ดูนะฮะ เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม โอ อาร์ เอ็ม อาร์ อาร์ อ่ะ ดู ดู เอ็ม อาร์ อาร์ แล้วกัน เอ็ม อาร์ อาร์ เป็นสินเชื่อรายย่อย แบงก์กรุงเทพ เจ็ดจุดสาม กรุงไทย เจ็ดจุดห้า กสิกร เจ็ดจุดสาม ไทยพาณิชย์ เจ็ดจุดสาม กรุงศรี เจ็ดจุดสี่ ธนชาติ เจ็ดจุดแปด ยู โอ บี แปดจุดแปด นะ ซี ไอ เอ็ม บี เก้า นะ แลนด์เฮาส์ แปดจุดแปด อาคารสงเคราะห์ถูกหน่อย หกจุดเก้า ออมสินถูกหน่อย หกจุดเก้า ไอ ซี บี ซี แปดจุดหนึ่ง อ่ะ ตีซะว่าประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ ตีซะว่าประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ โดยเฉลี่ยนะ อ่า นะครับ ผมก็นะ ผมก็อนุมานว่า <coughs> ดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ ดอกเบี้ยเนี่ย เอ็ม อาร์ อาร์ เท่ากับ เจ็ดจุดสอง แล้วกัน เอา ง่ายๆ เท่ากับว่า เท่ากับว่า ไอ้คนเมื่อกี้ ดอกเบี้ยมันที่เราคิดมาแล้วเนี่ย หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม ดอกเบี้ยที่เราคิดมา หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าเขาได้เรทในการกู้บ้านน่ะนะ เขาได้เรทในการกู้บ้านน่ะ ประมาณ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบหนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า แหละนะ ซึ่งมันก็เป็นเรทปกติที่เป็นเรทลอยตัวทั่วไปที่คนเขาได้กัน นึกภาพออกไหม ก็มันก็คือ เอ็ม อาร์ อาร์ เพราะ เอ็ม อาร์ อาร์ มันประมาณ เจ็ด กว่าถูกไหม ที่พี่ผมบอกอ่ะ เออ นะครับ ไอ้คนนี้มันโดนดอกเบี้ย หกจุดหนึ่ง มันก็ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบหนึ่ง ลบหนึ่งจุดห้า ก็เป็นเรทปกติ ไม่ได้มีอะไรลึกลับซับซ้อนเลยเลย จะมาวิพากษ์วิจารณ์อะไรกัน <laughs> นะ จะมาวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันนะครับ ตามทันไหมอ่ะ เออ ทีเนี้ยที่เมื่อกี้ดูเนี่ยนะ อ่า เขาหน้า เข้าหน้านี้ที ที่เมื่อกี้นี้ดูเนี่ยว่า ไอ้เนี่ยมันแปลกๆ อ่า มันแปลกๆ อ่า เดี๋ยวผม อืม เนี่ย แม่ เดี๋ยว รำคาญผมนิดนึงนะ คลิปนี้นะครับ เพราะผมจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหน่อยนึง อ่า อ่า เดี๋ยว อ่า เนี่ย <coughs> ผ่อน เพื่อนๆดูนะ จำไว้นะ เอา เดี๋ยวผมจะตั้งตัวเลขตั้งหลักอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น แล้วกัน สองล้านสี่หนึ่งแสนสี่หมื่น นะ จำตัวเลขนี้ไว้นะครับ สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น แล้วก็ผ่อนเดือนละ หมื่นเก้าร้อย นะ อ่า ผ่อนเดือนละ หมื่นเก้าร้อย สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น ไปดูนี่กัน นี่คือเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทย บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช จำนวนเงินกู้ อ่า ใส่เข้าไป สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น อ่า นะครับ อัตราดอกเบี้ย เอา เอาแค่ตอนนี้เลย เอา เมื่อกี้เรา หกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อ่ะ ตีซะว่า หก อ่ะ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรวะ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ อันนี้ดีกว่า นี่เดี๋ยวก่อน สินเชื่อที่อยู่อาศัย อ่า นะ สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย เงินต้น สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น ดอกเบี้ย หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กี่ปีดี เอา ยี่สิบห้า ปีเลย เอาไหม สามสิบ ปีเลย เอา สามสิบ ปี ยี่สิบห้า ปีก่อน ปีก่อน นะครับ เท่ากับว่า นะ ผ่อน ยี่สิบห้า ปี เงินต้นเท่านี้ ดอกเบี้ยเท่านี้ กด ผ่อนเดือนละ คุณจะต้องผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบเก้า บาท <laughs> อ่า ดูนี่ นะ ที่อยู่อาศัย ยี่สิบห้า ปี นะ เงินต้น สองล้านหนึ่ง ดอกเบี้ยที่ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบเก้า บาท แต่ไอ้เมื่อกี้มันผ่อน หนึ่งหมื่นเก้าร้อย อ่ะ ทำไมมันผ่อน หนึ่งหมื่นเก้าร้อย นี่ผมอาจจะบอกว่าเขาอาจจะโชว์โง่มาก็ได้นะ เขาอาจจะโชว์โง่มา โง่คืออะไรเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง เอากลับมาที่โปรแกรมแบงก์ชาติต่อ เอาแล้วงี้ทำไงวะ ให้ไอ้ตัวผ่อนเนี่ยมันเหลือ เหลือ หมื่นเก้าร้อย ให้ได้อะ นี่มัน หมื่นสามพันเก้าร้อยสิบเก้า บาทอะ เอาไม่เป็นไร ลองขยายดู เอา เอาผ่อนสัก สามสิบ ปีดิ เอา สามสิบ ปี ผ่อนปุ๊บ สามสิบ ปี คำนวณ จึ๊บ หมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบแปด บาท เฮ้ย มันลงเป็นพันหนึ่งเว้ย มันยังไม่ถึง หมื่นเก้าร้อย เอา เอา ผ่อนแม่ง สี่สิบ ปีแล้ว เอา สิบ ปี โอ้ <laughs> ยังไม่ลงอีก นะ ผ่อน สี่สิบ ปี หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้ายี่ หนึ่งร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ บาท เอาแม่งผ่อนแม่ง ห้าสิบ ปีแล้ว <laughs> ผ่อนแม่งจนตายห่ากันไปข้างเลย โอ้ ผ่อน ห้าสิบ ปีมันยังไม่ลงอีกเว้ย เฮ้ย <laughs> โอ้ย ตายแล้ว นะครับ ซึ่งดอกเบี้ย หกจุดหนึ่ง เนี่ยถามว่ามันไม่ได้ มันเป็นเรทปกติ เอาง่ายๆนะ ก่อนที่อัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ สมัยเนี้ยนะครับ เนี่ย ที่ตอนนี้มันเป็นเรทอยู่ที่ประมาณ <coughs> เรทที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ย นะ ก่อนหน้านี้มันอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่า เอามันขึ้นมาบาทนึงอะ นะ เอาเป็นว่าเรทมันขึ้นมาแค่บาทเดียวอะ มันก็ไม่น่าจะทำให้การผ่อนผิดเพี้ยนไปมากมายเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ไอ้ที่มันผ่อนเดือนละ หมื่นเก้าร้อย เนี่ย นะ ผ่อนเดือนละ หมื่นเก้าร้อย เนี่ย ผมเอาไปยัดสูตรคำนวณยังไงก็ตาม เอาลง หกสิบ ปีด้วย เอาผ่อนบ้านแม่งที หกสิบ ปีแล้ว เอา บ้าน หกสิบ ปีมันยังไม่ถึง หมื่นเก้าร้อย ตายแล้ว อ่ะ นะ เอาเป็นว่ามันต้องผ่อนประมาณ เจ็ดสิบ ปีถึงจะหมดหนี้ <laughs> คงตายซะก่อน เออ นะครับ อ่ะ แปลว่าอะไร แปลว่า ไอ้เรทที่มันผ่อน หมื่นเก้าร้อย เนี่ย ผมจะบอกให้ มันคือเรทการผ่อนที่เป็นช่วง teaser rate นะ teaser rate คือ เรทผ่อนช่วงต้นนะครับ ของโปรโมชั่นการกู้บ้านนะครับ หลายคนที่กู้บ้านจะรู้ แต่หลายคนไม่รู้ เพราะไม่รู้เรื่อง <laughs> เขามั่วนะ สองปีแรกหรือสามปีแรกเนี่ย อย่างไอ้คนเนี้ย ผมเดาว่าในการผ่อนบ้านเนี่ย สองถึงสาม ปีแรกเนี่ย คงได้เรทถูกอะ อาจจะแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ถึง สามเปอร์เซ็นต์ อืม นะครับ เขาก็เลยให้ผ่อนถูก พอปีที่สี่ขึ้นไปเนี่ย ส่วนใหญ่ปีที่สี่ขึ้นไปเนี่ย ธนาคารเขาจะปรับเรทดอกเบี้ยขึ้น เป็นลอยตัว เป็น เอ็ม อาร์ อาร์ ลบหนึ่ง เอ็ม อาร์ อาร์ ลบหนึ่งจุดห้า ลบสอง อะไรก็ว่าไป แต่ไอคนเนี้ย มันได้เรทดอกเบี้ยที่ หกเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้แพงอะไรเลย ปกติ กู้เงินธนาคารดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้แพงเลยนะครับ ไม่แพงเลยจริงๆ อย่าดราม่า <laughs> อย่าดราม่า นะ <coughs> ทุกครั้งอะผมจะอยู่ตรงข้ามธนาคาร เพราะผมอะจะเจรจาหนี้ให้กับลูกหนี้ ธนาคารคือศัตรูของผม อย่าเรียกว่าศัตรูเลย คือเรียกว่าคู่ตรงข้าม คู่ต่อสู้ผม ที่ผมจะต้องสู้กับเขาเพื่อที่จะให้ลูกค้าผมรอดจากการเป็นหนี้ แต่ครั้งนี้ผมเข้า ผมเข้าข้างธนาคารนะครั้งนี้ เพราะว่าบ้าไง คนไทยไม่ไม่รู้เรื่องเยอะมากเลยในประเทศไทยเรื่องการเงินเนี่ย คือตรงนี้มันก็คำนวณหลักการง่ายๆ มันไม่เห็นจะยากเลย แค่ แค่เข้าใจอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องดราม่านะไอ้ตรงเนี้ย <laughs> เลิกดราม่ากันได้แล้วครับ นะครับ เลิกดราม่ากันได้แล้ว ไม่ต้องไปกลัว บ้าบอคอแตกนะ สรุปว่าไอ้ ไอ้เนี่ยมันน่าจะนะ มันน่าจะเป็นการผ่อนแบบช่วงที่มันผ่อนขั้นบันไดอะ ช่วงที่มันผ่อนเริ่มต้นน่ะนะ เออ แต่ว่ามันน่ะนะ อาจจะลืมไปผ่อน เขาเรียกว่าไปผ่อนแบบเหมือนเดิมอะ จริงๆมันต้องเปลี่ยนเรทนะครับ คงลืมอะ ตรงเนี้ยมันควรจะต้องผ่อนประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ อะนะครับ ไม่ใช่ หมื่นเก้าร้อย เหมือนเดิมนะ หลายคนบอก อุ๊ย ดอกเบี้ยขึ้น มันขึ้นมาแค่ประมาณบาทเดียว มันขึ้นมาแค่ประมาณบาทเดียว ดอกเบี้ยนะ บาทกว่าๆไม่ถึงสองบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะวิพากษ์วิจารณ์อะไรอะ เข้าใจด้วย <chuckles> ผมอะนะ ผม ผมเองเนี่ย ผมถึงบอกว่าหลายคนที่บอกว่า ช่วยวิจารณ์เศรษฐกิจ ผมถึงบอกผมไม่วิพากษ์วิจารณ์หรอกเศรษฐกิจ ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น ไม่วิพากษ์วิจารณ์ วิพากษ์วิจารณ์เรื่องรถ อี วี จะอนาคตจะมาไหม ผมก็ไม่รู้ ผมไม่เก่งเรื่องนั้น ผมจะไปรู้ได้ไง อี วี มันจะมาไม่มา มันจะมี P พี เอช อี วี อะไรก็ไม่รู้อะ มีไฮโดรเจน มีบ้าบอคอแตกเลย ผมไม่รู้ ผมก็ไม่วิพากษ์วิจารณ์นะครับ แต่เรื่องที่ผมรู้ ผมนี่หงุดหงิดหัวใจมาก <chuckles> บ้าอะไรกันนักกันหนาวะ ไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็พูดกันเป็นตุเป็นตะดูในโพสต์ในโซเชียลต่างๆ โอ้โห แม่งคันปากมากเลย ทำคลิปเลย ปกติไม่ค่อยทำ Presentation ปกติไม่ค่อยทำ Presentation แบบนี้นะ เออ <chuckles> อ่ะ นะครับ ก็คลิปนี้อาจจะหงุดหงิด เพื่อนๆหลายคนบอกว่า มึงบ่นอะไรของมึงเนี่ย <chuckles> ขอบ่นบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ โอเค วันนี้ไปละ <chuckles> บ่นมากเดี๋ยวคน คนเขาหงุดหงิด เขารำคาญผม วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ